นี่แหลมนะครับ
โอ้โคตรลื่นเลยอ่ะ
เอาครับหลวงจูแหลมครับเป็นไงครับไม่รอดครับ
หลุดปัดแล้ว
รอดไหม รอดไหม รอดไหมไปไปถึงช่วยข้างในเลย รอดไหมครับ โอ้ครับอืม ชันไม่ชันครับโอ้ยครับ
เข้าร่องสีง่าย
ดูบรรยากาศนะครับโอ้โห ซี เอฟ สองร้อยห้าสิบนะครับ ไปนะครับโอ้ รอดครับโอ้ย โอ้ครับ
มา
มันๆนะครับทริปนี้มันนะครับฝนตกมาสามวันแล้ว
ตามมา ฮะ ตาอยู่ไหนอ่ะ
มาเลย
มาเลยมาเลย
บรรยากาศนะครับ
เดินไม่ถึงเลยครับ ถ่ายตาไว้ล้มแน่นอน
<laughs>